รถปิกอัพ Ford Ranger ครองตำแหน่งรถยนต์ที่มียอดขายมากที่สุดในออสเตรเลียเป็นเดือนที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ แน่นอนว่าเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux ต้องหล่นลงอันดับสองโดยปริยาย ในขณะที่กระบะ Isuzu D-Max ประสบปัญหาการส่งมอบรถล่าช้า ทำให้เสียแชมป์อันดับสามที่ทำได้ติดต่อกันหลายเดือน ทางด้านปิกอัพ Nissan Navara กลับมีตัวเลขยอดขายพุ่งสูงขึ้นกับการเติบโตขึ้นจากปีก่อนถึง เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ยอดขายรถปิกอัพในออสเตรเลียเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ในกลุ่มที่จำหน่ายทั้งขับสองและขับสี่ อันดับหนึ่งได้แก่ Ford Ranger สี่พันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คัน อันดับสอง Toyota Hilux สี่พันสองร้อยยี่สิบแปด คัน อันดับสาม Nissan Navara หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง คัน อันดับสี่ Isuzu D-Max หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด คัน อันดับห้า Mazda บี ที ห้าสิบ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน อันดับหก Mitsubishi Triton เจ็ดร้อยสามสิบแปด คัน อันดับเจ็ด Pickup Great Wall Motor เจ็ดร้อยเก้า คัน อันดับแปด Volkswagen Amarok ห้าร้อยสิบสอง คัน และอันดับเก้า Great Wall Street หกสิบสี่ คัน ในกลุ่มปิกอัพที่ทำตลาดเฉพาะขับสี่ อันดับหนึ่งได้แก่กระบะ Toyota Land Cruiser หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน อันดับสอง แอล ดี วี ที หกสิบ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คัน อันดับสาม Ram หนึ่งพันห้าร้อย สามร้อยสามสิบเจ็ด คัน อันดับสี่ Chevrolet Silverado หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน และอันดับห้า Ssangyong Musso หนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน ยอดขายสามอันดับแรกของกระบะขับสอง อันดับหนึ่ง Toyota Hilux หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน อันดับสอง Isuzu D-Max ห้าร้อยเก้า คัน อันดับสาม Ford Ranger สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คัน ยอดขายสามอันดับแรกของกระบะขับสี่ อันดับหนึ่งคือ Ford Ranger สามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คัน อันดับสอง Toyota Hilux สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน อันดับสาม Nissan Navara หนึ่งพันหกร้อยแปด คันครับ